ออกัสไตร
อาลินะครับ และสนามสวยๆแห่งนี้ครับสนาม STARPOWER สนามหญ้าเทียม STARPOWER ครับ กลับมาชมการแข่งขันในคู่นี้ครับรอบ 8 ทีมครับ เชียงรายอะคาเดมี่มาในเสื้อสีขาวแขนแดงครับพบกับ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่ในเสื้อสีน้ำเงินครับ จังหวะพลิกโอ้โหจังหวะของเชียงรายอะคาเดมี่ครับขึ้นนำไปแล้วนะโอ้โหดูท่าลีลานะ ครับมาดูภาพ replay ในการทำประตูของเชียงรายอะคาเดมี่ครับ มาดูจังหวะนี้เป็นการโอ้สกัดย้อนคืนกลับมาให้โอ้โหหมายเลข28ครับโอ้โหผิดพลาดจากแนวกองหลังของเวียงหนองร่องนะครับ มาดักนี้กัปตันทีมหมายเลข17ครับต่อเกมมาที่71ครับ71ย้อนกลับมาที่หมายเลข17หนึ่งเดียวของผู้หญิงครับใน ทัวร์นาเมนต์นี้รุ่น10 ปีครับ และผู้รักษาประตูเอาหลุดเข้ามาย้อนกลับมาหมายเลข21ยิงไม่ได้ต้องย้อนกลับไปให้ผู้เล่นยิงอีกครั้งหนึ่งไม่เต็มข้อล่อไม่เต็มแข้งครับ ยังไม่เป็นประตูใน จังหวะนี้ของเชียงรายอะคาเดมี่ครับโอ้โหขึ้นนำเร็วครับตัวนี้ เชียงรายอะคาเดมี่ครับมาอีกครั้งหนึ่ง70 21 หรือ 71 นะครับเอาเสื้อในกางเกงมองไม่เห็นชัดนะฮะเอาได้ลูกอีกครั้งหนึ่งของเชียงรายอะคาเดมี่สกัดโดยเวียงหนองล่อง น้องไอรินขอบคุณคุณอ้อมนะครับที่ให้ ข้อมูลครับไปแล้วน้องไอรินครับหมายเลข17ของเชียงรายอะคาเดมี่ครับนี่ฮะโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวนี่ไม่ธรรมดาน้องไอรินนะครับมีโอกาสก้าวไปถึงระดับ ประเทศได้แน่นอนนะ อยู่ที่การส่งเสริมของผู้ปกครองนะฮะ เอาละ มาจังหวะนี้โต้กลับขึ้นมาได้ครับเวียงหนองล่องครับ ในจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ ก็ยังประมาทไม่ได้นะสำหรับเวียงหนองร่องนะครับเพราะว่าในแมตช์ที่แล้วเนี่ยเอาชนะน้ำกวนอะคาเดมี่เนี่ยน้ำกวนอะคาเดมี่ก็ขึ้นนำ 1-0 นะครับ แต่ทีมนะกลับมาได้เอาชนะพลิกกลับมาชนะ5-1ครับดังนั้นคำตอบอยู่ที่เชียงรายอะคาเดมี่นะที่จะ ให้คำตอบว่าเวียงหนองล่องจะ ตี ขึ้นมาได้หรือไม่จังหวะนี้ยิงย้อนกลับมาดูจังหวะ2ครับโอ้โหยิงตามน้ำไม่โดนนะครับหมายเลข59ของเวียงหนองล่องครับมาดูจังหวะ ได้ มีโอกาสส่องอีกครั้งหนึ่งของเวียงหนองล่องครับ เปิดจากลูกกินเปล่าในจังหวะนี้โอ้โหผ่านกำแพงมาแล้วเจ้าตัวยิงไม่โดนครับหมายเลข59นะครับ ต้อนรับสนธยาฐาน้อยครับเจ้าตุ๋ยนะครับเข้ามาด้วยจังหวะอีกครั้งหนึ่ง เอาสกัดออกมาได้ครับ เชียงรายอะคาเดมี่คนนี้รุดสีทองครับ เป็นบอลของเวียงหนองร่องครับ ไปแล้วฮะน้องไอรินครับน้องไอรินไปแล้วกระชากหนีขึ้นไปหนึ่งเดียวของผู้หญิงแล้วยิงลูกเดียว ติดคานเร่งออกมาครับบอลยังเก็บได้ที่น้องไอรินครับโอ้โหสูงใหญ่ครับสรีระร่างกายนี่สวยงามมากเลยฮะน้องไอรินเอาโต้กลับขึ้นมาบ้างครับของเวียงหนองล่องครับเวียงหนองล่องขึ้นมาหมายเลข18หมายเลข18โยกไปด้านซ้ายติดผู้เล่นของเชียงรายอะคาเดมี่มาโต้กลับขึ้นมาบ้างครับเชียงรายอะคาเดมี่คนนี้รุดสีทองตัดเข้ามาที่หมายเลข71บอลหลุดออกไปครับ เป็นบอลของเวียงหนองร่องครับจากจังหวัดลำพูนนะ เสื้อสีน้ำเงินครับเชียงรายอะคาเดมี่มาในชุดเก่งครับเสื้อสีขาวแขนแดงครับ กระทุ่มขึ้นมาไม่ผ่านน้องไอรินน้องไอริน เปิดมาที่21 21ลำเลียงลูกขึ้นไปยัง ตัดเข้ามาย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสกัดมาได้เอาละจังหวะโต้กลับจังหวะนี้ของเวียงหนองร่องโอ้โหดีนะมีผู้เล่นของ เชียงรายอะคาเดมี่หมายเลข26สกัดบอลออกไปครับ ใครชนะนี่เข้าไปเล่นในรอบ4ทีมนะครับ เปิดลูกนี้ผ่านเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แถว2เป็นของเวียงหนองร่องครับเก็บไว้ได้นี่ฮะยังไม่ ย่อท้อนะ เวียงหนองร่องนี่มาไกลไม่ได้ธรรมดานะครับเปิดบอลยาวขึ้นมาครับเชียงรายอะคาเดมี่บอลยาวมาถึงผู้รักษาประตูของเวียงหนองร่องจากจังหวัดลำพูน เวียงหนองร่องอะคาเดมี่นะครับผู้รักษาประตูต้องสั่งเพื่อนดันขึ้นไปสูงเปิดบอลยาวขึ้นมาโต้กลับขึ้นมาสูงแล้วโต้กลับคืนกลับมายัง เก็บได้ไอริน โต้กลับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาดักไว้ได้ครับ หมายเลขสั้นที่11ครับเชียงรายอะคาเดมี่โยกมาลำเลียงลูกขึ้นมายังไปได้อยู่ครับเชียงรายอะคาเดมี่แทงทะลุมาลูกนี้จะพลิกไปได้ไหมยังมีผู้เล่นของเวียงหนองร่องแล้วจังหวะได้ยิงของน้องไอรินโก โกโกโกโอ้โห โหดจริงๆครับหมายเลข17ครับ มาแล้วดูจังหวะหมายเลข21พลิกแล้วจิ้มมาสกัดมาไม่ดีครับมีน้องไอรินแถว2แล้วโอ้โห ยิงเต็มข้อเลยครับมาหมายเลข6ปั๊มได้ครับแต่ว่าเป็นบอลของอ้าวน้องไอรินแย่งมาได้ครับดูจังหวะนี้28โยกเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายติดผู้รักษาประตูยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับ21ของเชียงรายอะคาเดมี่ครับ เชียงรายอะคาเดมี่ทุ่มเข้ามาไอรินกัปตันทีมไอรินผู้นำประตูที่2โยกไปด้านขวามือแล้วพลิกได้ไหมผ่านมาเวียงหนองร่องอะคาเดมี่จากจังหวัดลำพูนครับ ขอบคุณ50ท่านนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขันนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับและให้กำลังแรงใจทั้งทีมถ่ายทอดสดและก็ฝ่ายจัดการแข่งขันและนักเตะทั้ง2ทีมนะครับ จังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับกระแทกด้านหลังนะ ผู้ตัดสินจากชมรมผู้ตัดสินจังหวัดเชียงรายครับโดยประธานชมรมผู้ตัดสินว่าที่ร้อยตรีสมเจตกาชัยครับ มาดูจังหวะของหมายเลข11ครับเชียงรายอะคาเดมี่ครับได้เตะลูกกินเปล่าในแดนของเวียงหนองร่องอะคาเดมี่ครับ ผู้รักษาประตูเรียกกำแพง3คนครับ ดูจังหวะนี้11ยิงลูกนี้หลุดออกไปครับไม่ตรงกรอบครับ ขอบคุณบริษัททวียนครับสิงห์โซดาครับสิงห์ปาร์คเชียงรายครับโตชิบ้าครับชาร์ปและ อาริครับ สนามสวยๆอย่างนี้ครับสนามหญ้าเทียม STARPOWER ครับ ไปนะหมายเลข9พลิกไปได้แล้วยิงด้วยซ้ายปฏิเสธผู้รักษาประตูซ้ำมาอีกครับโอ้โห ต้องยกให้ดีเลยผู้รักษาประตูครับ2จังหวะของเวียงหนองร่องครับ เปิดบอลยาวขึ้นมา และบอลเด้งพื้นผู้รักษาประตูชกมายังไม่ขาดไว้ไงเชียงรายอะคาเดมี่มีหมายเลข11เคลียร์บอลออกไปยังไม่ผ่านน้องไอรินน้องไอรินยังหาบอลไม่เจอเอายังไงจังหวะนี้ยิงตรงตัวผู้รักษาประตู บอลยาวขึ้นมา ตอนนี้มีแดดนี่แยงนิดนึงครับ ประตูเชียงรายอ๋อน้องประตูเชียงราย ชื่อน้องออดี้นะฮะโอเคขอบคุณครับ น้องออดี้ super save นะครับ2จังหวะในการยิงของเวียงหนองร่องอะคาเดมี่นะครับเอาละจังหวะนี้ของ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่ครับ น้องออดี้ฮะผู้รักษาประตูของเชียงรายอะคาเดมี่ครับเรียกกำแพงอยู่3คนแล้วตั้งป้อมโดยที่หมายเลข9ยิงย่อๆอ้าว ซองแตกครับน้องออดี้ครับเอาละ เอาแล้ว มาดูจังหวะยิงของหมายเลข9ยิงด้วยซ้ายยกขยอยโอ้โหผู้รักษาประตูจังหวะนี้ประมาทไปนิดนึงครับโอ้ถ้าเจ้าตัวตัดสินใจชกออกนะเจ้าตัวนี้พยายามจะจับนะแต่ว่าบอลมันปลิ้นมือนะ1-2เอ้า โอ้ไม่ยอมเหมือนกันครับตัวนี้เชียงรายกันวิ่งหมายเลข11ครับนี่ดูเจ้าตัวนี้ถึงกับสะใจแล้วในการเซฟในจังหวะนี้ของหมายเลข25ครับ โอ้โหไม่ อย่าประมาทนะดูจังหวะหมายเลข11ยิงไกลครับโอ้โห นี่ FC ของเวียงหนองร่องเข้ามาชมการแข่งขันแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและส่งกำลังแรงใจให้น้องด้วยนะ ทักทายโดยจังหวะแรกของหมายเลข11ครับ ผู้รักษาประตูของเวียงหนองร่องครับ เร่งเกมจังหวะนี้ เปิดบอลยาวขึ้นมา ด้านหน้าไม่ผ่านน้องไอรินจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ เวียงหนองร่องจากจังหวัดลำพูนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ น้องไอรินครับ เรียกกำแพงอยู่3คนครับผู้รักษาประตูของเวียงหนองร่องครับแล้วยิงไกลลูกนี้หลุดออกไป เป็นบอลตั้งแต่จากเขตประตูของเวียงหนองร่องจากจังหวัดลำพูนครับ เปิดบอลยาวขึ้นมา ไม่ผ่านน้องไอริน บอลยาวมาถึง ผู้เล่นของ เวียงหนองร่องสกัดบอลออกไปครับเป็นบอลของเชียงรายอะคาเดมี่ครับ ดูเข้ามาสกัดโดยเวียงหนองร่อง ได้ทุ่มลูกต่อ เชียงรายอะคาเดมี่โดยโค้ชนิรุตศรีทองครับ เอานะดักไว้ได้ครับ เวียงหนองร่องยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมแน่ๆครับมาดูจังหวะนี้26สกัดบอล11ตักได้ครับเวียงหนองร่องไปแล้วว่ายังไงจังหวะนี้ตัดเข้ากรอบเขตโทษหน้ากรอบเขตโทษแล้วมีด้านหน้ามีสัญญาณนกหวีดดังขึ้น ผู้ตัดสินให้ฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษนะเอาละ มาดูลูกสูตรแล้วเขาทำได้ด้วยนะหมายเลข9ผู้ทำประตูตีเสมอให้กับ เวียงหนองร่องครับ เอา ระยะหวังผลนะครับโดยหมายเลข9ครับเท้าซ้ายนะ มาดูว่าน้อง ออดี้นะจะพลาดอีกไหมในจังหวะนี้ครับกำแพง3คนครับออดี้ผู้รักษาประตูของเชียงรายอะคาเดมี่ครับ อ้าวดูหมายเลข9ครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับ มาดูจังหวะวางเท้าของหมายเลข9ครับ ผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างออดี้ไปอย่างสวยงามครับนะฮะจังหวะยิงด้วยซ้ายโอ้โหเจ้าตัวนี้บรรจงเลยนะโอ้โหผ่านกำแพงฮะตีเสมอนะครับ2-2ครับเอานะ ใจอย่าเสียนะครับเชียงรายอะคาเดมี่ครับ ยังกลับเข้ามาสู่เกมเสมอกันอยู่นะครับ ดังนั้นต้องยังทำต่อเนื่องครับต้องไม่แผ่วนะ เวียงหนองร่องเปิดบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านไอรีนเวียงหนองร่องโต้กลับขึ้นมาบ้างแล้วจังหวะนี้เป็นของไอรีนครับสูงยาว17ลองส่องไกลไปถึงผู้รักษาประตูโหมาจับบอลนี่ไม่กระชอกเลยนะครับผู้รักษาประตูของ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่ครับโอ้อยากรู้จักชื่อหมายเลข9จังเลยครับของเวียงหนองร่องฮะยิง2ลูกครับ แล้วยิงลูกฟรีคิกด้วยนะฮะยิงด้วยซ้ายด้วยนะฮะ หมายเลข17ครับ ไปแล้วเวียงหนองร่องไปอีกแล้วแล้วมีอยู่ที่หมายเลข9หมายเลข9โยกไปไม่ผ่านหมายเลข11ครับ เป็นบอลทุ่มของเวียงหนองร่องครับจากจังหวัดลำพูนครับ ฉันมาไกลครับ จะยอมอะไรง่ายๆเป็นไปไม่ได้ครับ สนาม STARPOWER เชียงรายเชียงรายอย่าประมาท หมายเลข11ครับกระชากจะหนีขึ้นมายังสกัดบอลออกไปครับจังหวะสุดท้ายไปโดน เวียงหนองร่องออกครับ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่นะฮะจากจังหวัดลำพูน ยิงมาลูกนี้น้องออดี้บอกลูกนี้สบายๆครับ ไม่ให้พลาดแล้วเปิดบอลยาวขึ้นมาครับ ออดี้ เชียงรายอะคาเดมี่ฮะ พักพิงแล้วเป็นของ เวียงหนองร่อง24ตัดเข้ามาย้อนหลังเพื่อนนิดนึงยังตามไปเก็บได้หรือไม่มีหมายเลข26ครับมีมือ ได้แต่ลูกกินเปล่านะครับเอาละวางเท้าในจังหวะนี้ก็ระยะไกลนิดนึงครับแต่ไม่ปล่อยให้หมายเลข19นะกัปตันทีมของ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่ครับ เวียงหนองร่องอะคาเดมี่ครับ น้องปีโป้ น้องปีโป้ตั้งป้อมยิงไกลลูกนี้ สกัดด้วยผู้เล่นของเชียงรายอะคาเดมี่ครับมงออกไป บอลย้อนกลับมาจะให้น้องปีโป้กัปตันทีมแต่ว่าเชียงรายอะคาเดมี่สกัดไว้ได้ไปแล้วไอรีนว่ายังไงจ๊ะสาวสวยในสนามไอรีนกระชากแล้วโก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  โอ้โห ท่าดีใจน้องไอรีนครับโอ้โหดูจังหวะหลุดของเชียงรายอะคาเดมี่ครับจิ้มมาให้น้องไอรีนครับกระชากหนีหลุดได้ฟาวล์เจ้าตัวแข็งแกร่งมากครับหมายเลข17ครับดูจังหวะยิงครับหลุดมือผู้รักษาประตูโอ้โห 3-2ครับยอมที่ไหนเหนือสุดในสยามครับชายแดน3แผ่นดินครับถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระราชตุงครับ คำขวัญของจังหวัดเชียงรายครับลำพูนว่ายังไงจ๊ะมาจังหวะนี้ยิงอีกครั้งหนึ่ง ลำพูนว่ายังไง จ๊ะ มาจังหวะนี้ ยิงอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นหมายเลข7จ๋า เอาดูจังหวะความขยันของน้องไอรีนตัดเข้าไปให้ในกรอบเขตโทษแล้วจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงย้อยๆครับ4-2ครับ โอ้โห เอาละแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะสำหรับ เวียงหนองร่องของจังหวัดลำพูนครับ น้องออกัสครับ น้องออกัสผู้ทำประตูที่4ใช่ไหมฮะ คุณอ้อมครับ ส่งชื่อมาส่งเบอร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณไปอย่างสูงครับ ขอบคุณข้อมูลที่ให้นะ โอ้คุณอ้อมระดาวันนะขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลกันนะครับ เอาละผู้รักษาประตูของเวียงหนองล่องครับเวียงหนองล่องครับว่ายังไงต้องสู้ไหมเดินทางมาไกลเหลือเกินจากจังหวัดลำพูน แต่ตอนนี้ได้ฟาวล์ครับ ทำประตูที่4โอเคน้องออกัสครับหมายเลข7นะฮะ ขอบคุณครับคุณอ้อมครับ เอาละหมายเลข11ของเชียงรายอะคาเดมี่ครับเปิดบอลยาวลูกนี้ เป็นประตูไปแล้วครับหมายเลข11ผู้ทำประตูที่5มาดูจังหวะวางเท้าของหมายเลข11ครับ นี่เจ้าตัวมุ่งมั่นเหลือเกินครับหมายเลข11ครับดูนะฮะดูวางเท้าแล้วน้ำหนักย่อยๆโหดร้ายเหลือเกินครับเชียงรายอะคาเดมี่ครับ5-2ไปแล้วครับมายังไม่หยุดครับน้องไอรินพลิก ตัดเข้าซ้ายแล้วแทงมาที่หมายเลข6ว่ายังไงหมายเลข6ย้ำเข้าไปอีกแล้วครับโอ้โห เอาอะไรก็ได้ฮะ น้องน้ำปั่นนะครับยิงประตูที่5ฮะ เอาแล้ว อ๋อ 6-2เข้าไปแล้วดูจังหวะยิงครับโอ้ ผู้รักษาประตูนี่ปิดเสาไม่มิดครับ เอาแล้วฮะตอนนี้ จะเป็นทีมแรกหรือเปล่าที่หลุดเข้าไปอยู่ในรอบ4ทีมหรือรอบรองชนะเลิศนะฮะ น้ำปั่นเชียงรายเก่งมากครับขอบคุณ FC ครับที่ให้ข้อมูลและให้กำลังใจครับ อ้าว เวียงหนองล่องก็ยังไม่ยอมครับ59ของเวียงหนองล่องครับตัดลูกนี้ไปไม่ผ่านหมายเลข11ครับ เปิดบอลยาวขึ้นมาบอลมาถึงหมายเลข28ครับ28น้องออกัสนะครับ ผู้ทำประตูที่5เอาละครับยิงด้วยซ้ายไปอีกครับ2ครับส่งผลให้เชียงรายอะคาเดมี่ครับไปรอเล่นในรอบ4ทีมครับหรือรอบรองชนะเลิศ